ดีค่ะวันนี้เจ๊เปิ้ลสายฮานะคะก็ เอ่อเข้ามาในเมืองมาเจอเรือพี่น้องค่ะวันนี้มีฮามีเฮโซกโซกมันมันเรือพี่น้องโอ้ยกลางนี่เลย อืม กลางถนนขี่มาหอดมันอย่างน้อเพิ่นว่าเอ้ารถถอยมาได้บาทที่นี่ นะคะ เรามาดูนะคะโอ้โหปาติโทปาติโทปาติโทพี่น้องค่ะ คือเก่งแต่ว่ารถกระบะแก่เรือพุ่นนะ ปาดไม่ธรรมดาอาฮาไม่ธรรมดา ปาดโทปาดโทเจ้าคือกาแก่พ่อใหญ่เอ้ยเจ้าคือหานกล้าแท้วะ โพดโพบักหมูบักแตงพี่น้องนะพุ่นนะ ไปแข่งเรือทางไหนแล้วนี่พุ่นนะ อืมยาวเนาะ ยังสมยาวกระเดียกระดอแท้ โอ้ย คุณน่ะทะเบียนหกศูนย์ <laughs> อาขวดชูจุก็บ่แก่เร็วกว่านี้ แก่เร็วกว่านี้สิบ่ถูกเลขบ่เนาะพี่น้องหกศูนย์ โอ้โหจ้าแจ็คแจ็คเทวดาเพิ่นว่า ไปแล้วค่ะ อาดลาดเลยพุ่นน่ะ อ่าพิกัดอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีพี่น้องค่ะณตอนนี้ โอ้ยรถก็หลายหลายพี่น้องค่ะ อ่าพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องเจเปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ รถเยอะมากเจ้าค่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยอำเภอวังสามหมอนี่แหละค่ะ รถหลาย